G-View Advice ASRock King IT Network Ozone Gaming Gear Seagate
สวัสดีครับ ในวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่บูธ Dell นะครับ ในงาน COMMART Connect 2016 ซึ่งในบูธ Dell นี้ก็น่าสนใจมากนะครับ มีการนำนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันไม่ว่าจะเป็นจอ RGB 100% ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่า Intel RealSense และอื่นๆ อีกมากมาย เราไปดูกันเลยครับ มาอยู่กันที่ Product แรกที่น่าสนใจในบูธ Dell นะครับ นั่นคือตัวนี้นั่นเอง ตัว Dell XPS 12 นะครับ ซึ่งมันสามารถถอดออกมาจากคีย์บอร์ดได้นะครับ โดยเป็นจอ 4K นะครับ Ultra HD ตัวแรกนะครับ ที่สามารถถอดออกมาจากคีย์บอร์ดได้ รวมถึงตัวพอร์ตนี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อจอ 4K ได้ถึง 2 จอ และจอ 5K อีก 1 จอครับ นอกจากนี้นะครับมันก็ยังได้รับรางวัลนะครับจากงาน CES 2016 ที่ผ่านมา โดยเป็นรางวัล Innovation Award อีกด้วยครับ และตัวนี้นะครับ Dell XPS 15 ซึ่งมีจุดเด่นเป็นนวัตกรรมที่มีจอ RGB 100% นะครับ โดยมันจะสามารถที่จะมีสีที่เที่ยงตรงนะครับ สามารถทำงานตัดต่อแล้วก็งานพิมพ์ได้อย่างดีนะครับ ใครที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ รุ่นนี้นะครับ XPS 15 ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้อย่างดี โดยเป็นจอ 15 นิ้วที่บางที่สุดในโลกนะครับ น้ำหนักก็ไม่ถึง 2 โลนะครับ รวมถึงอายุการใช้งานนั้นยังยาวนานมากถึง 17 ชั่วโมงเลยด้วยครับโดยด้านในของ Dell XPS 15 นี้นะครับ ก็จะมีผิวสัมผัสที่เป็นคาร์บอนเคฟลาร์นะครับ ให้ความรู้สึกว่าเท่แล้วก็เป็นรอยนิ้วมือได้ยากมากเลยครับ Product ต่อไปนะครับ มาอยู่กันที่โน้ตบุ๊ก Dell Vostro 14 5000 Series นะครับ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของความทนทาน แล้วก็รองรับการเปิดใช้งานแบบ 24 ชั่วโมงได้ยาวนานครับ โดยมีความเรียบหรูนะครับ โดยมีส่วนประกอบเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งเครื่อง แล้วก็มีน้ำหนักไม่ถึง 2 โลนะครับ มาอยู่กันที่ All-in-One PC นะครับ อย่าง Dell Inspiron 24 7000 Series ที่มีจุดเด่นในเรื่องของ Intel RealSense ที่คุณผู้ชมนั้นสามารถสั่งการคอมพิวเตอร์ด้วยการโบกไม้โบกมือทำให้คุณผู้ชมนั้นมีความสะดวกและก็ความสนุกสนานมากขึ้นในการใช้งานคอมพิวเตอร์นั่นเองครับ รวมถึงมีการใช้ชิปแบบ Intel Skylake Gen 6 นะครับ แล้วก็เป็นจอแบบ 23.8 นิ้ว Full HD ด้วยระบบเทคโนโลยี IPS เลยครับ มาอยู่กันที่เจ้าตัวนี้นะครับ Dell Inspiron 3000 Series ซึ่งเหมาะกับการใช้งานทั่วไปนิสิตนักศึกษาหรือว่าบุคคลอื่นๆนะครับ ที่มีการรองรับ Wireless แบบ AC รวมถึงมีการใช้ชิป Intel Gen 6 Skylake ด้วยครับ มาอยู่กันที่เจ้าตัวนี้นะครับ Dell Inspiron 7559 ซึ่งเป็น Gaming Notebook ตัวท็อปจาก Dell ซึ่งตัวท็อปนั้นจะให้แรมมาถึง8 กิกด้วยกัน และมีหน่วยประมวลผลเป็น Intel Gen 6 Skylake นะครับ การ์ดจอแยก GTX 960M และเป็นจอแบบ 4K ซึ่งเป็นทัชสกรีนด้วยครับ และที่บูธของ Dell นั้นก็มีกิจกรรมให้เหล่าเกมเมอร์ได้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ อย่าง Steam บาทเดียวจากมูลค่า 200 บาทนะครับ แต่ว่าจำกัดแค่ 50 ใบต่อวันเท่านั้น ใครที่สนใจก็มารอติดตามได้ที่บูธ Dell นะครับ ห้ามพลาดเลยครับ และนอกจาก Dell จะนำนวัตกรรมใหม่ๆมาโชว์แล้วนะครับ ในงานนี้ Dell ก็ได้จัดโปรโมชั่นด้วยเช่นกัน อย่างรุ่น XPS ด้านหลังผมนี้นะครับทั้ง 2 รุ่น เมื่อซื้อแล้วก็จะได้รับฟรีไปเลย หูฟังบลูทูธมูลค่า 1,290 บาทครับ และเมื่อซื้อสินค้ารุ่นนี้นะครับ Dell Vostro 5459 นะครับ ก็จะได้รับฟรีหูฟัง Happy Plugs มูลค่า 990 บาทไปเลยครับ และเมื่อซื้อ Dell Inspiron 5000 Series นะครับ ก็รับฟรีไปเลย Office 365 นะครับ แล้วก็ Gift Voucher 1,000 บาทเลยฟรีๆครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมซื้อ Dell Inspiron 7559 นะครับ ก็รับฟรีไปเลย Steam Wallet มูลค่า 1,200 บาทไปเลยฟรีๆครับ และนี่ก็คือนวัตกรรมดีๆ และโปรโมชั่นเด็ดๆ ที่บูธของ Dell ในงาน COMMART Connect 2016 นะครับ ใครที่สนใจมาเยี่ยมชมบูธของ Dell ในงาน COMMART Connect 2016 ก็สามารถมาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้ครับ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ และวันนี้ Overclock Zone ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท Dell ประเทศไทยจำกัดนะครับ ที่ได้เชิญ Overclock Zone มาร่วมงานนี้ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า Overclock Zone สาระ IT อัปเดตที่นี่ทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ